มงคลเนี่ยมงคล
มาต่อกันเลยแม่ FC
อ่าคนเอา
มีผู้ชายพายเรือให้แม่ควานนั่ง
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 
มีผู้ชายพายเรือให้นั่งนะคะ
ปวด อ่ะ
ส่วนผู้หญิงก็เอาเท้าราน้ำ
ปะปะปะ ดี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 
ได้บรรยากาศมากเลย
ดีดี ดี ดี đã hỏi gì là tôi mấy tay mấy
YouTube รอยยิ้ม YouTube อ่ะ
đã hỏi lên này
ดูรอยยิ้ม YouTube อ่ะ
hỏi đã hỏi là ơi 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 tệ tôi
นี่
khi
โอ้ย
จับ
ลงน้ำก็ยังบอกหดจระเข้เนาะ
ปั๊บบ้า
YouTube เขาไม่เคยให้พูด
เค
เฮ้เนาะ อางาดิ มาเค
จับเลยจับไหม
อยู่ เอ๊ะ
เอา
เออ
Đã hỏi này đã hỏi vậy chi là hỏi đã vậy hỏi
สิฮอดแล้วนะนี่
hỏi đã hỏi
โอ้น้ำลายเนาะ
đi
มันมีป้านี่ละลากล้วยป่ะคุณ
chỗ này chỗ này bỏ hỏi đã hỏi
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะควานโนจะพานั่งเรือเดี๋ยวนี้มาแบบไม่รู้นะว่าจะพานั่งเรือไอเราก็นึกว่าแต่ไม่ต้องนั่งเรือเนาะเพราะว่าช้างนึกว่าแต่ช้างอยู่ฝั่งนี้แล้วเมื่อวานที่ให้ควานเทนมาส่ง
นี่
เอารถควานเต้ยมานะคะนี่ก็ แม่ควานก็จ่ายค่าน้ำมันควานเต้ยให้เรียบร้อยแล้ว ต้นไม้มันสวยมากเลย หันมาทางนี้โอ้ยสุดยอดเลยไอ้เอ้ยเจ้า <coughs>
Chịกูมาเจียว dạกู
เพราะนึกว่าแต่เขาตรงนี้เนาะ
dạ chị dạ chị có bữa lên đi meng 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 đậu mẹ ơi meng meng meng
เอ๊ะ
à meng như nào là
เสียง หัวเราะ
chị đều tôi đã cũng chợ meng meng
YouTube
meng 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 นี่วะนะวะนี่วาดกูน่าวะวาดอ่ะอย่าวาดไหม วาด
คลิปนี้ FC อาจจะดีใจได้เห็น YouTube ใส่หมวกใส่รองเท้า สักที
อ่า
โอ้ย คลิปไหนก็ไม่เคยได้ใส่หรอก
นี่ดะมาวะ ฮะ ดะมาวะ Ndak mau bah. Ndak mau bah.
ถึงแล้วถึงหรือยัง
Ndak mau bah.
ถึงหรือยัง
Ndak mau bah.
แต่น้ำขึ้นแรงมากน้ำอันนี้น้ำชีหรือน้ำมูลควานออส
Namun.
อันนี้น้ำมูล เห็นพวกทีมคุณหมอมาตอนนั้นเนาะโอ้ยเรือลำหนึ่งพะไยเรือลำหนึ่งบรรทุกหมอกี่คนตอนนั้นน่ะ พายอยู่คนเดียว เพราะว่าหมอพายเรือไม่เป็น มีเรือลำเดียว
Wah, เก็บยาม
ขอบคุณตายายนะคะสำหรับเรือให้ควานโอ๊ตบริการ แต่ก่อนเราก็เคยมีเรือเหมือนกันแต่ก่อน เรือยาง หายจ้อย
สอบเปียเลย ปวดเตะใจเว้ยนี่
มีงัวมาเลี้ยงอยู่นะ
ก็ยังไม่มี
โอ้
ว่าเขาคำไม่เลี้ยงอยู่ผม
โอ้งัวมันขำมึงนี้นะคุณ
เฮ็ดบ่ค่อยนะ
ถึงแล้ว
มันลงยังบ่ปล่อยก็จ้ะไปจ้ะ นี่นะอยู่ซะ
ถึงแล้วครับ
เอา
ไปรับพี่ใหญ่กับแม่วาด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เนาะเนาะ
อย่าเซ็งโอ้ยเพะลงกระจือในเวลาที่ก็อันต่อเถอะนะ ที่ทางนี้เดี๋ยวเพาะจำเพาะยองจำเพาะยองจำเพาะยอง เจียเล่ายิงยองเล่ายิงเล่ายิงด้านเพาะเพาะ พอไปกระเตะขึ้นแล้วบัดนี้ จำเพาะยอง ทุเข็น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  เคกับยิงอะทูบเด้อเคเอ้ยเอื้อเอื้อเสร็จเอื้อ โอ้จำเพาะอยู่ จะเอาช้างข้ามไปฝั่งนู้นบอก อยากบอกไอ ขาเปียกน้ำนี่ทีนี้โอ้
หน้าจอ
ขี่คอแล้ว
อย่ามาเนี่ย
ขี่คอแล้ว
มาจ้ามาเนี่ย มาดำ อย่ามาเนี่ย ดูหน้ามาเนี่ย
ขี่ช้างก็นั่งคอพ่อ ย่างน้ำทางกับขี่คอ ใครหนอรักเราเท่าชีวี ใครหนอปลานีไม่เคยเปลี่ยนแปลง ขนาดข่อยย่างซื่อๆข่อยก็ย่างเมื่อยไหมเอ้าคิดมึงวะ เพราะว่ากินข้าวเยอะ ไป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 นี่ช้างมาอยู่ป่าแล้ว อาจจะมีคลิปบ้างไม่มีคลิปบ้างก็แล้วแต่พ่อใหญ่ออดอันนี้ มีแต่ยูคาไม่ FC แล้วช้างอยู่ทางไหน จับตัวละทุบ จับตัวละทุบ ดีนะที่ใส่บูทมานี่ก็เรียกว่าจะไม่เอานะบูทนี่ ว่าเมื่อวานรถควันเตยมาส่งก็ไม่รู้ส่งตรงไหนเนาะเราก็ไม่ได้มาด้วย ช่วงนั้น บ่าย 2:30 วาดไปวาด มีแต่ยูคา แล้วป่ามันอยู่ไหน นี่นะวันนี้แดดไม่ร้อน มาผูกช้างแบบนี้ก็ต้อง ผูกดีๆต้นไม้ใหญ่ๆดูตัวยงตัวยูดูโซ่ดูเชือกให้มันดีๆ มันจะไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นและเราด้วย โอ้ ยังจังสิ นี่ลองลอยลองลอย เอาต้นกระหุงมาจากไหนมากิน ลองลอยลองลอย โอ้นุ่นไงแม่วาดนุ่นโอ้วาด แม่วาดยืนรอแล้วนุ่น ไปแก่สั่งก่อน อย่าหูดเด้อกะลาบึเด้อ หนุ่มน้อย100 โล ว่ามอขี้ YouTube นั่งทำไม อย่าบอกนะว่าปวดขี้ ต้นกระหุง นี่เชือก ดูไปผูกข้างใน ถอยไป ถอย อุ้ยควันโอดวางกระเป๋าด้วย อยู่น้ำแล้วแม่บาดว่า อู้ดูไปผูกข้างในด้วยค่ะ ฮะ เดี๋ยวมาถอยยังถอย โอ้ยดามูเหเนาะ หายใจอะไรดังไปแล้วหนุ่มช้างไปแล้วหนุ่ม
จีน่าก็อีว่าถ้ายิง จีน่าให้เลย
อ่ะไปแล้วไปตามกัน คลิปถัดไปเลยสวัสดีค่ะ แกเสือกสร้างไว้แล้วคุณ